สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Earth ET นะครับ ฝนตกฝนตกหนักมากเลยตอนช่วงบ่ายให้ดู ท้องฟ้าแบบครึ้มๆหน่อยๆเพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกนะฮะต้นไม้ค่อนข้างเขียวขจีเลยทีเดียวปกติก็คือจะลงมาออกกำลังกายนะแล้วมันจะมีแมวตัวหนึ่งเป็นแมวส้มตัวอ้วนๆหน่อยเลยเดี๋ยวผมจะขึ้น IG Story ให้ทุกคนดู มันน่ารักมากแล้วปรากฏว่า วันนี้ผมตามหามันอยู่แล้วผมจะถ่ายทุกคนดูแต่ไม่เจอ เออแต่มันน่ารักจริงนะมันตัวอ้วนๆแล้วแบบมันเป็นแมวพันทางสีส้มอะแมวส้มอะทุกคน เออ <laughs> วันนี้ครับก็ไม่มีอะไรก็จะออกกำลังกายเหมือนเดิมแหละครับ ทุกคน คือตอนนี้ฝนมันตกหนักมากแล้ว มันมีละอองผมไปเล่นตรงนู้นใช่ป่ะเออแล้วแบบว่า มันมีละอองฝนแล้วผมกลัวโดนกล้องมากผมก็เลยต้องมูฟตอนนี้นะฮะเปลี่ยนที่ออกกำลังกายใหม่ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปออกข้างบน เออตรงชั้นบันไดหนีไฟดีกว่าเออแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูฟิตเนสที่คอนโดผมคือมันปิดมาน่าจะหลายเดือนแล้วแหละเพราะว่าแบบช่วงสถานการณ์โควงโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกันว่ามันเป็นยังไงบ้างไอ้ที่สมัครไว้อยู่ก็แบบยังไม่เปิดเลยนะครับเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดด้วย เออเมื่อกี้ฝนอยู่ดีตกเฉยเลยกระโดดเชือกอยู่ฝนกระดังตกนี่เดี๋ยวให้ดูฟิตเนสคอนโดเป็นแบบนี้ มันก็จะมีลู่วิ่ง ปึ๊บ ก็ประมาณนี้อันนี้ที่ดึงหลังแต่ตอนนี้มันปิดนะครับเขาล็อกก็เลยไปเล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวเราไปเล่นข้างบนตรงบันไดหนีไฟดีกว่าแต่เราจะเดินขึ้นไปนะครับคือตอนแรกอ่ะคือผมมาก็ไม่รู้เว้ยคือมีฝรั่งนายแบบคนหนึ่งนะครับคืออยู่คอนโดเดียวกับผมแต่ตอนนี้ย้ายออกไปแล้วนะเขาอ่ะไม่เคยมาเล่นฟิตเนสเลยเว้ยแล้วแบบแต่เขาหุ่นดีมากทั้งผัวทั้งเมียนะผมก็สังเกตเฮ้ยทำไมฝรั่งคนนี้มันหุ่นดีจังเลยวะแต่ว่ามันไม่เคยเล่นฟิตเนสที่คอนโดแม้แต่ครั้งเดียวเลยปรากฏว่าผมกลับมาจากคอนโดแล้วก็เห็นเขาอ่ะวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นแปดเขาออกกำลังกายที่บันไดหนีไฟแล้วผมก็เลยเหมือนได้ไอเดียว่าคือฟิตเนสพอเราเปิดมันก็จะมีแบบคนวิ่งมีคนออกกำลังกายใช่ปะแต่บันไดหนีไฟอ่ะมันมีเราแค่คนเดียวแต่เขาก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับก็ประมาณนี้เตรียมตัวออกกำลังกายกันดีกว่าทุกคน ตกใจหมดเลยทุกคนคอนเทนต์วันนี้ผมว่าเรามารีวิวหูฟังที่ผมใช้ดีกว่าเอาไม่ออกได้รู้สึกว่าเจ็บหัวช่วงนี้ผมผมเนี่ยค่อนข้างยาวมากนะทุกคนคือยาวมากจริงๆไม่ได้ตัดมาน่าจะประมาณหลายเดือนมากๆอะแต่ครั้งสุดท้ายผมจำได้ว่าช่วงเดือนต้นเดือนมกราปีนี้ที่ผมตัดครั้งสุดท้ายแต่ผมมีแผนผมอยากจะไว้ผมยาวเดี๋ยวผมขอมัดผมก่อนแล้วกัน คือตอนนี้หูฟังที่ผมใช้อยู่ Pamu Slide Mini ตัวนี้นะครับทุกคน คือตอนแรกอ่ะผมอยากได้หูฟังที่คุณภาพเหมือน AirPods Pro ผมอยากได้หูฟังที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเพราะผมมีเป็นตัวไอคอใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกเวลาเอาไปออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกหนักหัวมากๆเลยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากได้ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ Apple ทุกคนผมใช้โทรศัพท์ Android แล้วผมแบบเห็นในเน็ตเขารีวิวเยอะมากคือตัวนี้ Pamu Slide Mini ซื้อผ่าน Shopee นะแต่ราคามันประมาณหลักพันนิดๆอ่ะมันไม่ได้แพงมากเลยปรากฏว่าผมก็เลยกดซื้อเลย feel ที่รู้สึกเลยนะฮะผมรู้สึกว่าเบสแน่นมากอันนี้ผมไม่ได้อวยนะเพราะผมซื้อมาเองแล้วเขาไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์ผมมีความตึ๊บมีความเบสเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น in-ear ด้วยแล้วมันมีแบบจุกหูฟังไว้ให้เปลี่ยนด้วยพูดถึงข้อดีก่อนละกันข้อดีมันคือมันเล็กไอตัวเคสมันก็เล็กแต่ผมไม่ได้เอาเคสมานะมันอยู่ที่ห้องเสียงดีโอเคฟังนานๆเจ็บหูไหมสำหรับผมรู้สึกรำคาญหน่อยๆแต่ไม่ถึงแบบเจ็บหูหรืออะไรนะฮะแต่เสียงดีมากเลยในราคาพันนิดๆที่แบบถูกกว่า AirPods Pro หลายเท่ามากๆเสียงไม่แห้งนะทุกคนคือดีมากข้อดีไปแล้วอันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อเสียบ้างผมใช้ตรงนี้มาประมาณน่ามา สี่ห้า เดือนแล้วแหละไอ้ตรงเนี้ยยางตรงเนี้ยทุกคนซิลิโคนอ่ะอยู่ดีมันแบบดึงออกมาเฉยเลยอะอย่างเงี้ย แล้วพอเราใส่ไปอ่ะผมกลัวมันหลุดไม่รู้มันจะหลุดเมื่อไหร่อันนี้คือข้อเสียนะครับยางมันไม่ค่อยดีแต่ว่าเอาจริงๆนะอะถอดออกมันก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานหรอกแต่มันแค่รู้สึกไม่กระชับแค่นี้ก็เลยต้องใส่ไปแต่ผมก็กลัวมันหลุดมากพอเราแบบกระโดดเชือกออกกำลังกายอย่างเงี้ยเป็นข้อสังเกตเล็กๆนะครับของตัวเจ้า Pamu Slide นะฮะแต่ตัวนี้ข้อดีอย่างคือแบตอยู่ได้นานมากเลยทุกคนชาร์จครั้งนึงประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอ่ะคือมันเต็มไวมากผมใช้เกือบทุกวันประมาณสองอาทิตย์แล้วยังไม่หมดเลยแบตค่อนข้างอึดเลยทีเดียวกันน้ำกันฝุ่นนะฮะออกกำลังกายนี่ไม่ต้องกลัวเปียกเลยไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำหรือเอาไปแช่น้ำนานๆนะผมคิดว่าหูฟังมันน่าจะมีเอฟเฟกต์ได้นะห้ามลองห้ามลองโดยรวมแล้วบอกเลยว่าคุ้มคะแนนเต็มสิบผมให้เจ้าหูฟังตัวนี้น่าประมาณ แปดจุดห้า เลยดีกว่าผมว่าดีมากๆคอนเทนต์วันนี้ก็รีวิวหูฟังเจ้าตัว Pamu Slide Mini แล้วกันก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Earth ET กันด้วยนะครับเผื่อผมจะมีรีวิวอะไรอีกเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝาก Instagram earth จุด et ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กันเยอะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะมารีวิวอะไรต่อดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคน